ไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าทำไมถึงเพิ่งให้นาบิลเป็นแชมป์ตัวจริงตอนนี้ แต่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าการที่นาบิลเป็นแชมป์ตัวจริง เป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้ว และอีกหนึ่งคำถามคือทำไมไม่ให้นาบิลได้เป็นแชมป์ตัวจริงตั้งแต่ไฟท์ที่ชนะซุปเปอร์เล็ก แม้ว่าจะเป็นการชกสามยกหรืออะไรก็ตาม แต่ใน ONE เคยทำกรณีแบบนี้มาแล้ว ในการที่รถถังตกตาชั่ง และรถถังเสียเข็มขัด แต่เห็น ONE ยังยื่น option ให้คู่ต่อสู้ของรถถังอยู่เลยว่า หากชนะรถถังได้จะให้เป็นแชมป์ แต่รถถังก็ไม่ได้แพ้นะครับ คู่ชนะก็ยังเป็นรถถังเหมือนเดิม แชมป์เส้นนั้นก็ว่างไป นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใน ONE แล้วก็เรื่องราวของการเป็นแชมป์ว่าง แชมป์เฉพาะกาล คลิปนี้ก็อาจจะตอบได้ในบางส่วน แต่ว่าอาจจะไม่ได้คลายข้อสงสัยทั้งหมดอย่างแน่นอน เพราะผมเองสงสัยอยู่ ก็อยากจะถามเพื่อนๆแฟนหมัดมวยเหมือนกัน อันดับแรกเราจะมาลองคุยกันแบบถามตอบ คำถามคำตอบแบบเอาเกี่ยวกับประเด็นนาบิลอานานนะครับ นาบิลอานานเนี่ยเดิมทีมีสถานะเป็นอะไร คำตอบคือเดิมทีนาบิลมีสถานะเป็นแชมป์เฉพาะกาลของ ONE มวยไทย นะครับ แล้วก็ใครคือแชมป์โลกตัวจริงในรุ่นนั้นก่อนที่นาบิลจะได้เป็น คำตอบก็คือซูเปอร์เล็กเป็นแชมป์โลกตัวจริง เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้นาบิลได้เป็นแชมป์ตัวจริงก็คือ ซูเปอร์เล็กนั้น ทำน้ำหนักไม่ผ่าน ก็เลยโดนปลดแชมป์ตัวจริงเลยไม่มี ซุปเปอร์เล็กทำน้ำหนักไม่ผ่านเป็นผลอย่างไรต่อตำแหน่งแชมป์ของซุปเปอร์เล็กคำตอบก็คือถูกปลดจากการเป็นแชมป์โดยอัตโนมัติ นาบิลทำน้ำหนักได้ตามกติกาหรือไม่ในไฟต์นั้นคำตอบคือนาบิลทำน้ำหนักได้นี่ไงนาบิลทำน้ำหนักได้แต่ซุปเปอร์เล็กทำไม่ได้ เมื่อเปรียบเทียบกับไฟต์รถถังแล้วรถถังทำหนักไม่ได้คู่ต่อสู้ทำหนักได้แล้วทำไมยังให้มีการชิงกันอยู่อันนี้ก็ยังงงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของการตลาดหรือไม่ไม่แน่ใจเราไม่ตัดสิน โอเคตามหลักสากลเมื่อแชมป์ตัวจริงถูกปลดแชมป์เฉพาะกาลทำน้ำหนักได้ควรเป็นอย่างไรคำตอบเลยคือแชมป์เฉพาะกาลควรได้รับการแต่งตั้งเป็นแชมป์ตัวจริงโดยอัตโนมัติโอเคอันนี้วันทำเรียบร้อยแล้วคือแต่งตั้งให้นาบิลเป็นแชมป์ตัวจริงโดยอัตโนมัติแต่ ทำไมทิ้งไว้เป็นระยะเวลาสามเดือนรู้อะไรหรือว่ารอ feedback จากแฟนมวยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเคแต่ตอนนี้นาบิลได้เป็นแชมป์ตัวจริงแล้วซึ่งไม่ได้แปลกเพราะว่าแชมป์ตัวจริงไม่มีไงและนาบิลเป็นแชมป์เฉพาะกาลอยู่ซึ่งสิทธิ์ของแชมป์เฉพาะกาลมันเทียบเท่ากับแชมป์ตัวจริงเลย แบบห่างกันแค่นิดเดียวอาจจะห่างกันแค่เรื่องของมูลค่าค่าตัวเท่านั้น ในตอนแรกวันแชมเปี้ยนชิพประกาศให้ไฟท์ระหว่างซูเปอร์เล็กกับนาบิลเป็นไฟท์แบบที่ จะเป็นชิงแชมป์แต่ก็มาตอบว่าเป็นไม่มีการชิงแชมป์เพราะว่าซูเปอร์เล็กทำหนักไม่ได้อ่าอันนี้ก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมไฟท์รถถังถึงมีประกาศให้ชิงแชมป์ล่ะทั้งที่รถถังทำหนักไม่ได้ โอเค ตำแหน่งแชมป์โลกที่ว่างลงในรุ่นนั้นอ่ะมันว่างลงนานแค่ไหนอย่างที่ผมบอกมันนานไปแล้วเก้าสิบวัน แชมป์โลกเส้นนี้วางว่างแค่เก้าสิบวันโอเคครับ กรณีของนาบิลเนี่ยเป็นตัวอย่างของปัญหาใดในการต่อสู้อันนี้ผมตอบง่ายๆคือปัญหาการทำน้ำหนักและก็การจัดสรรสถานะแชมป์เฉพาะกาล ผมคิดว่านี่แหละคือเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจากการถามตอบนะถ้าให้ผมตอบคำถามแบบที่ ที่แบบสรุปมาอีกทีนึงอ่ะอ่ะ หรือว่าถ้าให้สรุปเลยทำไมนาบิลถึงได้แชมป์โลกตัวจริงสรุปแบบสั้นๆนะ สามสี่ บรรทัดนาบิลได้รับการแต่งตั้งเป็นแชมป์โลกวันมวยไทยตัวจริงเนื่องจากซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าซึ่งเป็นแชมป์ตัวจริงในขณะนั้นไม่สามารถทำหนักได้ตามพิกัดในการชกที่กำหนดไว้ส่งผลให้ซุปเปอร์เล็กถูกปลดจากตำแหน่งโดยอัตโนมัติและตามหลักสากลของการแข่งขันนาบิลซึ่งเป็นแชมป์เฉพาะกาลและทำหนักได้ จึงได้รับการเลื่อนเป็นแชมป์ตัวจริงในที่สุด นี่คือคำตอบที่อาจจะตอบได้ดีที่สุดแต่คำถามก็คือทำไมทิ้งไว้นานถึงสามเดือนแค่นั้นเองครับโอเคครับหรือว่าสามเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ได้ไม่รู้เหมือนกันแต่นี่คือคำตอบและหลายคนก็คงยังสงสัยอยู่ในการ อาออกว่าได้เป็นแชมป์ตัวจริงตอนนั้นตอนนี้แต่ผมว่าไม่มีใครสงสัยว่านาบิลคือแชมป์โลกณตอนนี้อย่างแน่นอนและก็รุ่นนี้คงจะมันขึ้นเรื่อยๆแล้วครับก็มาดูครับว่าซูเปอร์เล็กนั้นจะไล่ล่าเอาแชมป์คืนได้ตอนไหนหรือนาบิลจะขยับไปล่าแชมป์ในรุ่นอื่นๆครับตอนนี้ครับนาบิลอานานเป็นแชมป์โลกผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งคือซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าอันดับสองคือโจนาธานเฮกเกอร์ตี้อันดับสามคือฟิลิเป้โลโบอันดับสี่คือแลมโบเล็กชอจารบุญอันดับห้าคืออับดุลลาไดยาคีเอฟครับนี่คือตารางล่าสุดที่จัดขึ้นของ ONE Championship ครับอาจจะคลายสงสัยให้แฟนมวยได้ไม่ทั้งหมดแต่นี่คือทั้งหมดที่เรารู้ครับ